เรือประมงที่จอดเทียบท่ามานานกว่า 3 เดือน เนื่องจากขาดแคลนแรงงานที่ลงเรือไปจับสัตว์ทะเล จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้แรงงานแห่กลับประเทศจำนวนมาก ส่งผลให้เรือประมงพาณิชย์ไม่สามารถออกทะเลได้
แรงงานที่มา ระยองมาบ้านเพเนี่ยเขามีทางเลือกเยอะ นะถ้าเขามีครอบครัว ครอบครัวก็ทำงานได้สองทาง
อืม
นะแล้วก็ค่าเช่าค่าใช้จ่าย ในพื้นที่เนี่ย บางที่เนี่ยถูก
ครับ
ดังนั้นเขายัง อยากอยู่แต่ถ้าเราเป็นคนหนุ่มสาวนะคนหนุ่มสาวเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเข้าโรงงาน
ครับ
เพราะถ้าเขามาทดลองประมงสักเดือน ผมใช้คำว่าทดลองนะหรือ2 เดือนเนี่ยเขายังต้องมีเมาคลื่น ใช่ไหมแล้วตีตั๋วมาพอตีตั๋วมาเราเสีย 2-3 หมื่น
ครับ
ใช่ไหมทำบัตร พอมาอยู่เขาบอกว่าโอ้เขาลากเลือด
อืม
ไม่ไหวแล้ว
หลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลง ผู้ประกอบการเรือประมงอย่างนายสมศักดิ์ ภูลสำเภาที่จอดเรือมานานนับ 3 เดือน ได้หาวิธีดัดแปลงเรือประมง มาเป็นเรือท่องเที่ยวรับผู้โดยสาร ข้ามไปยังเกาะเสม็ด แม้ไม่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนการออกเรือประมงจับสัตว์น้ำตามน่านน้ำไทย แต่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ในยามวิกฤตโควิด -19
ที่เมื่อก่อนเนี่ย ในตำบลเพเนี่ยมีทั้งหมดอ่ะ140กว่าลำเฉพาะเรือนี่นะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันเรือมันออกอยู่แค่40กว่าลำเองจาก100กว่าลำอ่ะขายไปที่อื่นมั่งก็จมหรือมั่งอะไรมั่งเนี่ยตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ47ลำหลังที่ผมเช็คได้ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเหลือประมาณ47ลำเรือที่ออกได้
ครับ
นอกนั้นจอดหมดจอดแล้วก็รื้อแล้วก็อะไรหมดจมมั่งอะไรมั่งหมด เหลือแค่นั้นนะ
แม้แรงงานต่างด้าวขาดแคลนในยามวิกฤตโควิด -19 ระบาด แต่ผู้ประกอบการเรือประมงไม่ถอดใจ เพียงรอเวลาให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ และรอแรงงานต่างด้าว ที่เป็นกลไกในการออกทำการประมง กลับมาดำเนินวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมายาวนาน สุปานีแก้วหุง ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน